โครงการพระราชดำริฝนหลวง โครงการฝนหลวงเกิดขึ้นจากพระราชดำริส่วนพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เมื่อคราวเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมพสกนิกรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้ทรงรับทราบถึงความเดือดร้อนทุกข์ยากของราษฎรและเกษตรกรที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคและการเกษตร จึงได้มีมหากรุณาธิคุณพระราชทานโครงการพระราชดำริฝนหลวง ให้กับหม่อมหลวงราชวงศ์เทพฤทธิ์ เทวกุล ไปดำเนินการซึ่งต่อมาได้เกิดเป็นโครงการค้นคว้าทดลองปฏิบัติการฝนเทียมหรือฝนหลวงขึ้น ในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง ด้วยความสำเร็จของโครงการจึงได้ตราพระราชกฤษฎีกาก่อตั้งสำนักงานปฏิบัติการฝนหลวงขึ้นในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อเป็นหน่วยงานรองรับโครงการพระราชดำริฝนหลวงต่อไป สารที่ทำฝนหลวงในปัจจุบันมีทั้งสิ้น เก้า ชนิด บางชนิดมีคุณสมบัติดูดซับความชื้นได้ดี บางชนิดมีคุณสมบัติเป็นแกนกั้นตัว ซี ซี เอ็น ของความชื้นในอากาศ บางชนิดสามารถคายความร้อนออกมาเพื่อกระตุ้นหรือเสริมการก่อตัวและเจริญเติบโตของเมฆ บางชนิดสามารถดูดดึงความร้อนทำให้อุณหภูมิของอากาศหรือเมฆเย็นตัวลง เร่งการกลั่นตัวของไอน้ำ และเสริมความหนาแน่นของเมฆจนเกิดเป็นฝน
การเลือกใช้สารฝนหลวงแต่ละชนิดจึงพิจารณาคุณสมบัติที่กล่าวข้างต้นกับสภาวะของเมฆหรือบรรยากาศในแต่ละวันเป็นสำคัญ สารฝนหลวงที่ใช้แบ่งออกเป็นสามประเภทคือ สารฝนหลวงสูตรร้อน สารฝนหลวงสูตรเย็น และสารฝนหลวงสูตรสร้างแกนกลั่นตัวของอากาศ สำหรับสารฝนหลวงสูตรเย็นนั้นมีคุณสมบัติเมื่อดูดซับความชื้นในอากาศ หรือทำปฏิกิริยากับน้ำ ทำให้อุณหภูมิลดลงหรือเย็นลง สำหรับที่ใช้ในปัจจุบันมีสามชนิดคือ หนึ่ง สูตรเย็นสี่ยูเรีย สอง สูตรสิบเก้าแอมโมเนียไนเตรต สาม สูตรสามน้ำแข็งแห้ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงวิเคราะห์กรรมวิธีที่จะทำการผลิตฝนหลวงว่ามีขั้นตอนที่สามารถเข้าใจกันได้ง่ายสามขั้นตอนคือ ขั้นตอนที่หนึ่ง ก่อกวน คือการดัดแปลงสภาพอากาศหรือก้อนเมฆในขณะนั้นเพื่อกระตุ้นให้มวลอากาศชื้นไหลพาขึ้นสู่เบื้องบนอันเป็นการชักไอน้ำหรืออากาศ ขึ้นสู่กระบวนการการเกิดเมฆ ขั้นตอนที่สอง เลี้ยงให้อ้วน คือการดัดแปลงสภาพอากาศเพื่อทำให้เมฆเจริญเติบโตจนมีขนาดใหญ่หนาแน่นและพร้อมที่จะตกลงมาเป็นฝน ขั้นตอนที่สาม โจมตี คือการดัดแปลงสภาพที่จะกระตุ้นให้เมล็ดละอองเมฆปะทะชนกันแล้วรวมตัวเข้าด้วยกันจนมีขนาดใหญ่ขึ้น ขณะเดียวกันก็เป็นการลดแรงไหลพาขึ้นเบื้องบนเพื่อจะให้เม็ดน้ำมีขนาดใหญ่ตกลงสู่เบื้องล่างและเกิดฝนตกลงมาสู่เป้าหมาย โครงการฝนหลวง เป็นนวัตกรรมซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่พสกนิกร เพื่อบรรเทาความแห้งแล้งในขณะเดียวกันก็เป็นการเพิ่มปริมาณน้ำในเขื่อนต่างๆไปในตัว อันเป็นผลดีต่อการผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วย กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ